สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะมาแจกสูตรน้ำซุปน้ำสต๊อกไก่อร่อยๆไว้ทานกันสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ทานหมูไม่ทานเนื้อ สามารถนำไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ข้าวต้ม รวมถึงซุปต่างๆ ได้มากมายหลากหลายเมนูเลยนะครับ
เราก็นำหม้อซุปเรามาตั้งนะครับเติมน้ำอยู่ที่6 ลิตรเปิดไฟนะฮะเดี๋ยวเราก็ลง ไก่ลงไปเลยไก่แก่นะครับ ครึ่งกิโลอันนี้ผมเกินครึ่งกิโลนะครับลงเป็นสะโพกไก่ลงไปครับครึ่งกิโลท่านผู้ชม ตามด้วยขาไก่นี่นะครับ ครึ่งกิโลนะครับ น้ำซุปเรานะครับก็ตุ๋นมาประมาณ45นาทีนะครับก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะอย่าให้น้ำซุปเดือดจนเกินไป แล้วก็อย่าให้เบาจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวน้ำซุปจะไม่ใสนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาลงรสชาติกันเลยครับผงชูรสนะครับลงไปเลยท่านผู้ชมตามด้วยเกลือครับลงไปเลยครับผงปรุงรสไก่นะฮะลงไปครับ น้ำตาลกรวดครับ ซอสปรุงรสลงไปครับ ท่านผู้ชมจะใช้เป็นโชยุก็ได้นะครับท่านผู้ชม หอมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับลงไปเลยครับ ตามด้วยเครื่องเทศชุด3เกลือของเราลงไปครับ สุดท้ายก็จะเป็นหัวไชเท้าลงไปนะผู้ชมนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นน้ำซุปเราต่ออีกประมาณ45นาทีท่านผู้ชม ตุ๋นต่ออีก45นาทีเราก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับน้ำซุปจะได้ใสลงมากนะครับนี่นะครับ ช้อนออกอย่างนี้นะครับน้ำซุปเราก็ตุ๋นต่อมาอีก45นาทีก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ ดูสีสันนิดนึงครับนี่นะครับท่านผู้ชม สีสันก็ถือว่าสวยงามครับท่านผู้ชมหน้าตาชัดนะครับ